เป็นอีกครั้งที่ว่าที่ตำนานแข้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งยุคนี้อย่างลิโอเนล เมสซี่คว้ารางวัลยอดเยี่ยมประจำปีส่วนบุคคลซึ่งก็คือรางวัล FIFA World Best ประจำปี สองพันยี่สิบสาม นับเป็นครั้งที่สี่แล้วนะครับที่ดาวยิงแชมป์โลกรายนี้คว้ารางวัลนี้มาครองแม้คราวนี้เสียงจะแตกออกไปสักเล็กน้อยแต่เราก็ปฏิเสธผลโหวตที่ออกมาตามกติกาไม่ได้อยู่ดีเอาเป็นว่าคุณปฏิเสธความยอดเยี่ยมของชายผู้นี้ไม่ได้หรอกครับตลอดอาชีพเมสซี่ประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามไล่เลียงมาตั้งแต่บาร์เซโลนาทีมชาติอาร์เจนตินาปารีสแซงต์แชร์กแมงและรวมไปถึงสโมสรล่าสุดอย่างอินเตอร์ไมอามี่ด้วยด้วยความที่เมสซี่คือโคตรนักเตะอันดับต้นๆของโลกมันจึงไม่น่าแปลกใจเลยที่เขาจะได้ลงเล่นเคียงคู่กับแข้งยอดฝีมือมากมายตลอดอาชีพและแน่นอนก็เหมือนกับนักเตะคนอื่นๆเมสซี่เองก็มีเพื่อนร่วมทีมที่รู้ใจดังนั้นวันนี้พวกเราทีมงาน FootballMax ก็เลยไปค้นหากันมาแล้วว่าสิบผู้เล่นที่อยู่ในดวงใจของเมสซี่นั้นมีใครกันบ้างถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยวันนี้เสียงเข้มๆหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นหวัดนะฮะแต่ถ้าเป็นลูกค้าเสียงใสทันทีเลยครับเป็นเจ้าของ Suzuki Swift จี แอล Next Next to the Edge ขับสนุกเต็มขั้นเร้าใจเกินพิกัดพร้อมข้อเสนอพิเศษได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ You Drink Don't Drive ร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนด้วยความห่วงใยเพื่อความสร้างสรรค์สังคมไทยภายใต้โครงการดีๆ Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือความเข้าใจทุกความต้องการ คนแรกโรนัลดินโญ่ ไม่น่าแปลกใจเลยแม้แต่นิดเดียวที่อดีตเพลย์เมเกอร์บราซิลที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นสตาร์หมายเลขหนึ่งของบาร์เซโลนาจะมีชื่ออยู่ณจุดๆนี้เขาคือชายผู้ที่จ่ายประตูแรกให้กับเมสซี่เริ่มต้นตำนานกับบาร์ซ่าและมีความสัมพันธ์ที่เชื่อมโยงกันทั้งในและนอกสนามชื่อของโรนัลดินโญ่ถูกพูดถึงออกจากปากเมสซี่อยู่บ่อยครั้งส่วนมากก็จะเป็นคำชื่นชมอยู่เสมอเลยโรนัลดินโญ่นั้นช่วยผมเอาไว้มากผมเข้ามาที่ห้องแต่งตัวตอนอายุ สิบหกถึงสิบเจ็ด ปีและพบกับยักษ์ใหญ่แห่งวงการฟุตบอลมากมายโรนัลดินโญ่คือคนที่คอยให้คำปรึกษากับผมและทำให้ผมสบายใจหลังจากนั้นผมก็มักจะมองหาเขาในสนามอยู่เสมอแต่เรามีช่วงเวลาสนุกด้วยกันไม่มากนักผมอยากจะเล่นฟุตบอลกับโรนัลดินโญ่ให้มากกว่านี้เมสซี่กล่าวกับ ที วาย ซี Sport ในปี สองพันสิบเก้า คนที่สองเดโก้ ถือเป็นชื่อหนึ่งที่มาแบบเหนือความคาดหมายเล็กน้อยเมื่อเทียบกับนักเตะคนอื่นๆแต่เมื่อเราลองพิจารณาถึงช่วงเวลาที่เดโก้ค้าแข้งอยู่กับบาร์ซ่าตัวเขาเองก็เป็นอีกหนึ่งแข้งที่มีอิทธิพลไม่น้อยเลยในห้องแต่งตัวต่างดาวยุคนั้นด้วยความที่เขาคือนักเตะระดับท็อปของบาร์เซโลนาในปีแรกๆที่เมสซี่ก้าวขึ้นมามันจึงไม่น่าแปลกใจเลยนะครับที่เมสซี่จะประทับใจในตัวเพลย์เมเกอร์ทีมชาติโปรตุเกสรายนี้อยู่พอตัวเลยทีเดียวเดโก้มีช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมมากมายในคัมป์นูซึ่งจุดสูงสุดของเขาอยู่ระหว่างปี สองพันสี่ ถึง สองพันแปด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในฤดูกาลที่คว้าดับเบิลแชมป์ลาลิก้าและแชมเปี้ยนส์ลีกในปี สองพันหก ปัจจุบันเดโก้ดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการกีฬาของบาร์เซโลนา คนที่สามซามูเอล เอโต้กองหน้าชาวแคเมรูนรายนี้ถือเป็นหนึ่งแข้งทรงอิทธิพลของบาร์เซโลนาในยุคที่เมสซี่นั้นเพิ่งจะเริ่มต้นอาชีพก็ว่าได้ก่อนที่ทั้งเอโต้และเมสซี่ต่างก็กลายเป็นดาวยิงตำนานของบาร์ซ่าทั้งคู่โดยเฉพาะการคว้าทริปเปิลแชมป์ในตำนานรวมกันในฤดูกาล สองพันแปด ถึง สองพันเก้า เมสซี่สารภาพกับผมว่าตัวเขาต้องขอบคุณคำแนะนำของผมซึ่งเปลี่ยนแปลงอาชีพของเขา วันหนึ่งเมสซี่ก็พูดกับผมว่าขอบคุณนะซามูเอลอาชีพของผมนั้นเปลี่ยนไปเพราะคุณเลยแน่นอนเมสซี่อาจต้องแก้ไขอะไรบ้างเล็กน้อยแต่เขามีพรสวรรค์ที่น่าเหลือเชื่ออยู่ในตัวเสมอผมภูมิใจและดีใจมากที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในประวัติศาสตร์ร่วมกับเขาเขายังเขียนมันไม่เสร็จสิ้นและมันยากมากที่จะมีใครมาเขียนประวัติศาสตร์ได้ดีกว่าที่เมสซี่เขียนซามูเอล เอโต้กล่าวกับดาโซน คนที่สี่หลุยส์ ซัวเรซมันแน่นอนอยู่แล้วว่าในลิสต์นี้ต้องมีชื่อดาวยิงชาวอุรุกวัยรายนี้เขาคือหนึ่งในเพื่อนร่วมทีมที่ดีที่สุดของเมสซี่อย่างไม่ต้องสงสัยแม้ในสายตาคู่แข่งอาจจะทำตัวแย่ๆไปบ้างแต่ในสายตาเพื่อนร่วมทีมเขาทำทุกอย่างไปด้วย passion ที่อยากจะพาทีมไปสู่ชัยชนะทั้งนั้นเมสซี่และซัวเรซคือคู่ซี้กันอย่างแท้จริงพวกเขาสนิทกันทั้งในและนอกสนามมันจึงไม่น่าแปลกใจเลยที่เราจะได้เห็นทั้งสองคนกล่าวชื่นชมกันอยู่เสมอเช่นเดียวกับการจ่ายบอลไปให้อีกคนหนึ่งยิงที่เราก็เห็นเพื่อนซี้คู่นี้ทำมันมาโดยตลอดและนั่นคือเหตุผลว่าทำไมทุกคนจึงจับตามองการกลับมาเล่นเคียงข้างกันอีกครั้งของหลุยส์ ซัวเรซและลิโอเนล เมสซี่ที่อินเตอร์ไมอามี่ในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ที่จะถึงนี้ คนที่ห้า อันเดรส อิเนสตาสำหรับชื่อของอิเนสตานั้นก็เป็นอีกหนึ่งรายชื่อที่ไม่น่าประหลาดใจเลยแม้แต่น้อยเราต่างรู้กันดีอยู่แล้วว่าพวกเขาเล่นร่วมกันมาอย่างยาวนานที่บาร์เซโลนาและร่วมกันคว้าแชมป์มากมายดังนั้นเราจึงขอเสนอเรื่องราวข้อความที่เมสซี่กล่าวถึงมิดฟิลด์อัจฉริยะรายนี้ไปเลยดีกว่าภาพที่ผมคุ้นเคยกับอิเนสตาคือเขามีลูกฟุตบอลอยู่ตลอดเวลาเขาทำทุกอย่างได้อย่างง่ายดายในบางครั้งมันเหมือนว่าเขาไม่ได้ทำอะไรเลยแต่จริงๆแล้วเขาทำทุกอย่างสิ่งที่ยากที่สุดในฟุตบอลก็คือการทำให้ทุกอย่างดูเหมือนง่ายไปหมดซึ่งนั่นก็คือสิ่งที่อันเดรสทำเขาสัมผัสบอลมากกว่าผมเมื่อเขาเคลื่อนไหวหรือลงมือทำอะไรสักอย่างเราต่างรู้กันดีว่ามันยากขนาดไหนแต่เขากลับทำมันได้อย่างง่ายดายการเล่นของเขาแตกต่างจากคนทั่วไปเขามีบางอย่างที่ทำให้ผมประหลาดใจได้เสมอในช่วงเวลาที่คุณคิดว่าตามเขาทันแล้วคุณคิดว่าจะแย่งบอลจากเขาได้แต่แล้วคุณก็กลับทำไม่ได้เขาก็ไม่ได้มีความเร็วที่พิเศษแต่เขามีความสามารถที่จะหนีคุณได้ตลอดเวลาซึ่งนำมาจากเทคนิคของเขาหนึ่งในบทความจากลิโอเนล เมสซี่ในหนังสือ The Artist Being Iniesta คนที่หก ซาบี เอร์นันเดส แน่นอนว่าเมื่อมีอิเนสตาเราจะขาดอีกหนึ่งมิดฟิลด์หัวใจหลักของทีมอย่างซาบี เอร์นันเดสไปได้อย่างไรก็คืออีกหนึ่งคู่ขับเคลื่อนเกมรุกของบาร์เซโลนาเช่นเดียวกับเมสซี่และอิเนสตาพวกเขาเล่นร่วมกันมาอย่างยาวนานและประสบความสำเร็จคว้าแชมป์ร่วมกันมากมายก่อนจะแยกย้ายกันไปตามวิถีฟุตบอลแต่ถึงอย่างนั้นสายสัมพันธ์ของเมสซี่และซาบีก็ยังคงแน่นแฟ้นและแข็งแกร่งตราบจนถึงทุกวันนี้เป็นที่รู้กันดีว่าพวกเขาติดต่อหากันอยู่ตลอดรวมไปถึงความพยายามจะพาเมสซี่กลับมาที่คัมป์นูอีกครั้งหลังหมดสัญญากับเปแอสเชด้วยแม้ว่ามันจะสิ้นสุดด้วยความล้มเหลวแต่ถึงอย่างนั้นสายสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นก็ยังคงอยู่และการดึงเพื่อนร่วมทีมคนโปรดกลับมาที่คัมป์นูอีกครั้งก็ยังคงเป็นเป้าหมายในใจของซาบีเสมอมา คนที่เจ็ด เซร์คิโอ บุสเกต สำหรับบุสเกตนั้นก็คืออีกหนึ่งคนที่อยู่ในช่วงเวลาที่ประสบความสำเร็จของเมสซี่มาอย่างยาวนานและตัวเขาเองก็เป็นหนึ่งในจิ๊กซอว์สำคัญที่ผลักดันให้ลิโอเนล เมสซี่ประสบความสำเร็จมากมายขนาดนี้บุสเกตคว้าแชมป์มากมายกับเมสซี่ที่บาร์เซโลนาพวกเขามีช่วงเวลาที่สมบูรณ์แบบด้วยกันก่อนที่จะกลับมาจอยกันอีกครั้งเมื่อปีก่อนที่อินเตอร์ไมอามี่และคว้าแชมป์ร่วมกันได้อีกครั้งได้สำเร็จโดยตลอดชีวิตของบุสเกตเขาคว้าแชมป์ร่วมกับเมสซี่มาแล้วรวมกันไม่ต่ำกว่า สามสิบเอ็ด ครั้งซึ่งมันบ้าเอามากๆเลย คนที่แปด เนย์มาร์ ผมโชคดีที่ได้เล่นกับบรรดาผู้เล่นที่เก่งที่สุดและสนุกไปกับเกมร่วมกับพวกเราเมื่อพูดถึงคนเหล่านั้นบางทีผมก็เกือบลืมเนย์มาร์ไปเลยเพราะชื่อเหล่านั้นมันเยอะมากและนี่คือที่มาของเนย์มาร์ใน list นี้หากดูเผินๆเหมือนว่าเมสซี่และเนย์มาร์นั้นดูต่างกันมากพวกเขาไม่ได้ดูมีอะไรที่เข้ากันได้เลยแม้แต่น้อยทั้งในและนอกสนามแต่เวลาที่พวกเขาอยู่ในสนามด้วยกันสิ่งเหล่านั้นมันกลับผสมผสานกันได้อย่างลงตัวซะอย่างนั้นและก็เช่นกันกับนอกสนามทั้งเมสซี่และเนย์มาร์ก็มีความสัมพันธ์ที่แนบแน่นพวกเขาคือนักเตะระดับโลกอย่างไม่ต้องสงสัยด้วยผลงานและความสำเร็จที่ผ่านมาและไม่ใช่แค่การร่วมงานที่บาร์เซโลนานะครับเพราะเมสซี่กับเนย์มาร์ยังเคยได้ร่วมงานกันอีกครั้งที่ เป แอส เช ซึ่งนั่นทำให้เนย์มาร์คือคนเดียวในทีม เป แอส เช ที่เมสซี่ค้าแข้งด้วยที่มีชื่ออยู่ใน list นี้ คนที่เก้า ซลาตัน อิบราฮิโมวิชบอกตามตรงหลังเห็นชื่อนี้เราเองก็ประหลาดใจไม่น้อยเหมือนกันนะครับเนื่องจากมันคือช่วงเวลาสั้นๆเพียงแค่หนึ่งฤดูกาลที่พวกเขาได้ลงสนามร่วมกันที่บาร์เซโลนาเท่านั้นเองโดยมีคำกล่าวกันว่าหลังจากที่เป๊ป กัวร์ดิโอลาเซ็นสัญญากับซลาตันเมสซี่ถึงกับส่งข้อความไปถึงนายใหญ่ชาวสเปนเลยว่าตัวเขามีความสุขมากและไม่ได้รู้สึกว่าถูกประเมินค่าไว้ต่ำไปเป๊ปชอบจะทำให้เมสซี่มีความสุขเขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับผมหรอกหนึ่งในสิ่งที่ซลาตันเขียนไว้ในหนังสืออัตชีวประวัติของเขาในเชิงที่ว่าเป๊ปเซ็นสัญญากับเขาเพื่อเอาใจเมสซี่เท่านั้นผมสบายใจที่ได้เล่นกับพวกเขาทั้งหมดหรือเกือบทั้งหมดเพราะผมโชคดีพอที่จะได้เล่นกับเหล่านักเตะที่ดีที่สุดเมสซี่กล่าวหลังเลือกเพื่อนร่วมทีมคนโปรดซึ่งไอ้คำว่าเกือบทั้งหมดมันก็น่าจะพอเดากันได้แล้วนะครับว่าเมสซี่หมายถึงใคร คนที่สิบ ดาบิด บียา ก่อนจะเข้าสู่ยุค เอ็ม เอส เอ็น สามประสานของบาร์เซโลนาที่บาร์ซ่านั้นเคยมี เอ็ม วี พี มาก่อนก็คือเมสซี่ เปโดร และดาบิด บีย่าอย่างไม่ต้องสงสัยเลยแม้พวกเขาจะไม่ได้เป็นระดับปีศาจอย่างสามประสาน เอ็ม เอส เอ็น แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าพวกเขาไม่ใช่ยอดฝีมือโดยเฉพาะทางด้านของกองหน้าชาวสเปนที่เขาพิสูจน์ตัวเองมานักต่อนักแล้วว่าเขานั้นสุดยอดเพียงใดบีย่ามีช่วงเวลาดีๆกับบาร์เซโลนาและคว้าแชมป์ร่วมกันกับเมสซี่มากมายแม้ตัวเขาจะไม่ได้อยู่กับบาร์ซ่านานขนาดนั้นแต่มันก็ชัดเจนว่าตัวเขาได้ทิ้งกลุ่มก้อนความทรงจำที่น่าประทับใจเอาไว้ที่คัมป์นูได้สำเร็จโดยเฉพาะอย่างยิ่งในนัดชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนส์ลีกปี สองพันสิบเอ็ด ที่พวกเขาเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป สามต่อหนึ่ง จากประตูของเปโดร เมสซี่ บีย่า โดยมีซาบี อิเนสตา และบุสเกตเป็นคนแอสซิสต์และหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล FootballMax